สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูผัดดอกหอมหมูสับนะครับ บอกเลยว่าหอมหวานกรอบอร่อยมากๆนะครับเพื่อนๆ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันครับ วัตถุดิบอย่างแรกของเราก็จะมีดอกหอมครับ ตามด้วยกระเทียม วันนี้ผมก็ใช้เป็นกระเทียมไทยแล้วก็หมูสับครับ ก่อนอื่นเราก็นำดอกหอมของเรามาหั่นเป็นท่อนแบบนี้เลยครับ หั่นเสร็จเรียบร้อยพักไว้ก่อนครับ ต่อไปเราก็นำกระเทียมมาตำแค่พอบุบๆนะครับเพื่อนๆ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปตั้งกระทะเทน้ำมันลงไปได้เลยครับ เมื่อน้ำมันของเราร้อนได้ที่แล้วก็นำกระเทียมลงไปผัดได้เลยนะครับ ผัดให้หอมเหลืองเลยนะครับ เมื่อกระเทียมของเราได้ที่ก็ตามด้วยหมูสับครับ นี่นะครับ ขั้นตอนง่ายมากๆนะครับเพื่อนๆ จากนั้นเราก็ผัดให้หมูสับของเราสุกครับ หมูสับของเราสุกเรียบร้อยแล้วก็ตามด้วยดอกหอมนะครับ ดอกหอมผมก็นำไปหั่นเป็นท่อนแล้วก็นำไปล้างอีกรอบหนึ่งเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นการผัดในครั้งนี้เราจะไม่เติมน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะผัดคลุกไปสักแป๊บหนึ่งขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะปรุงรสชาติกันครับ เครื่องปรุงอย่างแรกของเราที่จะใส่ก็จะเป็นซอสหอยครับ ก็ใส่อยู่ที่1ช้อนโต๊ะ ตามด้วยซอสปรุงรส1ช้อนโต๊ะครับ ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนชา ใครอยากใส่ผงชูผงปรุงก็สามารถได้ใส่ได้เลยนะครับเพื่อนๆ จากนั้นเราก็ผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากัน วันนี้เราจะไม่เติมน้ำนะครับ วิธีนี้ก็จะทำให้ผัดของเรามีรสชาติที่กลมกล่อมแล้วก็อร่อยนะครับ เพราะว่าเครื่องปรุงที่เราปรุงลงไปก็จะเข้าเครื่องไปเกาะที่ผักนะครับ ก็จะทำให้ผัดของเราหอมอร่อยนั่นเองครับ ในส่วนของความหวานของเราก็ไม่ต้องเติมเยอะเลยนะครับ เพราะว่าตัวดอกหอมของเราก็มีความหวานอยู่ในตัวแล้วนะครับ เราก็จะผัดไปสักพักหนึ่งจนทุกอย่างมันเข้าที่แล้วก็ลงตัวนะครับ ดูจากน้ำซอสที่เราผัดนะครับเพื่อนๆ ก็ ลงตัวเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็ปิดแก๊สจัดเสิร์ฟได้เลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟลงจานกันครับ จัดเสิร์ฟลงจานเสร็จเรียบร้อย เราก็จะได้น้ำที่ขลุกขลิกแบบนี้นะครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูผัดดอกหอมหมูสับของเรา ง่ายมากๆนะครับเพื่อนๆก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่เร่งด่วนนะครับ หุงข้าวแล้วก็ผัดอันนี้นะครับ ทานคู่กันอร่อยมากๆครับเพื่อนๆ ใครชอบทานเมนูนี้กันบ้างครับ บางคนก็ไม่ชอบหมูสับก็เปลี่ยนเป็นตับหมูก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นเครื่องในไก่หรือว่าเป็นไก่ก็ได้นะครับ เพื่อนๆเนื้อไก่ได้หมดเลยครับ โอเคครับ ก็ฝากเพื่อนๆลองนำไปทำตามกันดูได้นะครับ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ